กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่ในเกม Blessing Unleashed ครับ แต่ว่าเป็นวิดีโอที่ผมอัดไว้เกี่ยวกับการลงดันนะ ก็ดันนี้ชื่อว่าชื่อตามบอสเลยครับ M C อะไรนะ M Emissary อ่ะ Emissary of Flame นี่แหละครับนะ ชื่อมันแปลกๆ ก็ชื่อบอสนะครับนะ ก็อยากจะเห็นได้ว่าครับบอสคล้ายๆอะไรนะ มันตัวอะไรวะอสูรใช่ไหมอสูรมีปีกอะ ก็เท่อยู่กันครับ อย่างที่เห็นครับบอสจะบินขึ้นแล้วก็พ่นไฟนะครับนะ ตามเป้าหมายที่เขาเล็งไว้นะ แล้วก็จะมีปล่อยไฟรอบตัวแบบนี้นะ แล้วก็จะปล่อยไฟแบบเขาเรียกไงปล่อยแบบกวาดนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าที่หลบง่ายครับเข้าใจครับ ท่านี้ก็ระวังหน่อยนะเวลามาบินขึ้น ให้สังเกตไฟรอบตัวเรานะครับ ถ้าอยู่แล้วก็ให้หลบทันทีนะ อันนี้ก็ท่ากระจายครับ ไม่เท่าไหร่ครับ พอหลบได้ หลบสวนไปเลยก็หลบสวนไปข้างหน้าเลยก็ได้นะ ท่านี้เขาก็จะดูดมาครับ แล้วก็ให้เรากดออดิชั่นนะ แล้วก็พยายามหลบออกมาครับ ไม่งั้นจะโดนระเบิดนะ ถ้าแช่นานไปก็เลื่อนรถด้วยนะ พยายามอย่ากดพลาดครับ เพราะแรงอยู่นะท่านี้ แล้วก็จะพ่นไปแบบนี้ครับนะ พ่นไปเรื่อยนะ mechanic ไม่มีอะไรยากเท่าที่ควรนะครับนะก็แค่เราต้องระวังนิดนึงนะ อย่าไปโดนท่าเขาบ่อย นะ ท่าก็เดิมๆครับนะ ส่วนใหญ่จะออกท่าเดิมๆประมาณนี้ครับนะ เปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยแทบไม่อะไรเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะให้หลบออกมาครับ เห็นเขาปล่อยอัดพื้นปุ๊บก็หลบมาเลยนะ เดี๋ยวก่อน แวะไปดูท่าทีเด็ดเขาก่อน ไหนท่าทีเด็ดอยู่ไหนวะ นี่ท่านี้นะ เขาจะมีท่าชาร์จของเขาด้วยนะ ก็ให้จัดการไวๆนะครับนะ ไม่งั้นก็จะเป็นระเบิดไฟรอบตัวนะครับ ยังไงก็โดนครับ ต่อให้หลบยังไงก็โดนนะ ก็จะลดเลือดประมาณ 70% ครับ แรงอยู่นะครับนะ แต่ถ้าสตันเขาสำเร็จก็ฟันได้เรื่อยๆครับ ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าเดิมๆครับ ยกเว้นท่าชาร์จของเขานะ พอเริ่มเลือดน้อยๆแล้วเขาจะมีท่า เขาเรียกว่าไงอะ ปล่อยหลอก ปล่อยหลอก ผมเรียกว่าปล่อยหลอกนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะมีเปล่า ในคลิปผมเนี่ยมันจะปล่อยหลอก ทีแรกมันจะปล่อยเป็นกากบาทรอบตัวเราเป้าหมายใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันปล่อยออกโค้งไง รอบข้างเหมือน curve ปล่อยแบบ curve ออกมาแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ ปกติถ้าชาร์จลงพื้นเหมือนเนี้ย มันจะปล่อย เป็นรูปกากบาทตรงตัวเราใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมัน curve ออกมาจากตัวมันแล้ว เห็นไหม ดูใหม่ ดูใหม่นะ ดูใหม่ ดูอีกทีนะ เห็นไหม มัน curve ออกมาเลยนะ มันผิดกับตอนที่มันปล่อยเดี๋ยวขอดูปล่อยแบบแรกก่อนนะ แบบแรกมันปล่อยแบบนี้ครับนะ เห็นไหมแบบแรกมันเดี๋ยวดูก่อนนะ เขาก็จะปล่อยแบบนี้ครับตามเป้าหมายแล้วก็เป็นไฟจาก5 5 5เหมือนดอกไม้ครับ5แฉกมารวมกันตรงกลางนะแต่ทีเนี้ยไอแบบเมื่อกี้คือการปล่อยแบบ curve นะ ปล่อยแบบ curve มาหาเรานะครับเนี่ย <laughs> จากตัวมันมาหาเราเลยนะ แล้วก็เพื่อนเราก็โดนด้วยครับมันประมาณว่าคือเราอยู่ในตำแหน่งไหนครับเพื่อนกับเราอยู่ในตำแหน่งไหนมันก็จะปล่อย curve ไปหาเพื่อนด้วยเราด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวดูกันก่อนนะเห็นไหม สังเกตนะปล่อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันทุบพื้นปั๊บ มัน curve ไปหาเพื่อนเราด้วยแล้วก็ ตัวเราด้วยนะก็ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงครับก็หลบไปโซนข้างหน้าครับเพราะว่าปกติเราล็อกเป้านะครับเราล็อกเป้า monster อยู่นะครับเราชอบหลบออกข้างกันใช่ไหมทีนี้มันเหมือนเอามาแก้ทางเราในการที่ให้เราหลบไปข้างหน้าครับแต่ต้องดูด้วยนะข้างหน้ามีไฟหรือเปล่านะให้ระวังนิดนึงนะครับนะ ก็น่าจะประมาณที่ครับท่าใหญ่ๆก็แทบไม่มีอะไรมากครับที่เหลือก็ออกท่าซ้ำๆนะครับก็ให้ระวังกัน ความชินนะครับให้ระวังกันอาจจะลงหลายๆรอบก่อนก็ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับด้านนี้นะกับผม MidtionG นะครับก็จะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชื่นชอบกด like subscribe ด้วยครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับนะไปไหนปิดปากปิดจมูกล้างมือให้สะอาดนะครับ กราบสวัสดีครับ